ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ เครื่องมือในการท่องโลกดิจิตอลเองเนี่ยก็ยังคงมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยอินเทอร์เน็ตคือดินแดนที่ยังไม่ได้สำรวจ มันเต็มไปด้วยความหวังและความสับสนนะครับ เว็บไซต์ในยุคนั้นเนี่ยดูหยาบๆ แล้วก็ใช้งานยาก การสร้างเว็บไซต์เองเนี่ย ยิ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอย่างมากนะครับ มันสงวนไว้สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเพียงเท่านั้น ลองนึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ Linda Weinman ครูสอนกราฟิกดีไซน์ ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการสอนนักเรียนนะครับ พร้อมกับต้องเรียนรู้เครื่องมือดิจิตอลใหม่ๆ อย่าง Photoshop และ Illustrator เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันล้ำสมัยแต่ว่ามันน่ากลัวสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ สำหรับลินดาเองเนี่ยการสอนในห้องเรียนอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ เธอต้องการวิธีที่จะเสริมให้ทั้งนักเรียนและตัวเธอเองเนี่ย จัดการกับความวุ่นวายเหล่านี้ และแนวคิดเริ่มต้นแค่นี้นี่เองนะครับ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจพันล้าน ถูกขายต่อให้กับยักษ์ใหญ่ด้านโซเชียลมีเดียระดับมืออาชีพอย่าง LinkedIn เรื่องราวของ Linda Weinman มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมว่าหลายคนน่าจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวนี้นะครับ เธอเป็นครูสอนกราฟิกดีไซน์ในยุคอินเทอร์เน็ตมันกำลังเริ่มต้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เธอต้องการเครื่องมือที่จะมาช่วยจัดการในการเรียนของเธอนะครับ นั่นเองที่ทำให้ตัวของลินดาเนี่ยตัดสินใจสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เป็นพื้นที่ที่เธอสามารถทดลองใช้เครื่องมือต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยสามารถแชร์ผลงานของนักเรียนออกสู่โลกกว้างได้นะครับ เธอตั้งชื่อมันว่า linda.com นะครับ แต่การสร้างเว็บไซต์ยุคนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์โดยไม่รู้ว่าภาพสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในยุคแรกๆของอินเทอร์เน็ตในการสร้างเว็บไซต์นะครับ เขียน เอช ที เอ็ม แอล ยุคแรกๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างหาข้อมูลยากเหมือนกันนะครับ มีหนังสือไม่มากนักนะครับที่มาสอน รวมถึงข้อมูลออนไลน์มันไม่ได้มีเหมือนยุคปัจจุบันนะครับ ที่มี template มีเว็บ มี WordPress มีเว็บไซต์ที่เป็น ซี เอ็ม เอส สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าการที่จะสร้างเว็บไซต์มาเว็บหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันต้องเขียนขึ้นมานะครับ แน่นอนนะครับว่างานเขียนโค้ดมันเป็นงานที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แถมมันก็ไม่ได้เป็นมิตรกับผู้ใช้เลยนะครับในตอนนั้น แต่ว่าลินดาเองเนี่ยก็ยังคงมุ่งมั่นด้วยความเชื่อที่ว่าพื้นที่ออนไลน์เล็กๆนี้เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายในอนาคตนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่คิดนะครับว่าโปรเจกต์เล็กๆของเธอเนี่ย ที่เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นความที่ต้องการจะสอนนักเรียนจะเติบโตจนกลายเป็นแพลตฟอร์มมูลค่านับพันล้านดอลลาร์ เรื่องราวของลินดาเองเนี่ยก่อนที่เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในภายหลัง เธอเป็นเพียงครูที่มีความอยากรู้และมีความหลงใหลในการสอนนะครับ เติบโตที่ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ที่บ้านของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยศิลปะ มีพู่กัน มีสมุดวาดภาพ และอุปกรณ์ถ่ายภาพอยู่รอบตัวนะครับ ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยปลูกฝังความรักในการเล่าเรื่องผ่านภาพให้กับเธอ ในวัยรุ่นเนี่ยลินดามักจะถือกล้องถ่ายภาพ จับภาพสิ่งของธรรมดาธรรมดานะครับ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นงานศิลปะ ซึ่งคุณครูของเธอเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์นี้นะครับ และสนับสนุนให้เธอ หันมาสนใจด้านศิลปะ ก็ต้องบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของลินดาเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่สื่อเพียงสื่อเดียวนะครับ เธอได้ทดลองทั้งการวาดภาพ งานประติมากรรม หรือแม้แต่การทำหนังสมัครเล่นนะครับ เธอไม่ใช่คนที่เดินตามเส้นทางปกตินะครับ แต่ชอบสำรวจทดลองและเรียนรู้จากการลงมือทำ เมื่อถึงเวลาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย ลินดาเลือกเข้าที่ Evergreen State College ในโอลิมเปียรัฐวอชิงตันนะครับ ซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ Evergreen เนี่ยเป็นที่รู้จักในด้านแนวทางการศึกษาแบบก้าวหน้านะครับ ไม่มีเกรด ไม่มีโครงสร้างหลักสูตรที่เคร่งครัด มีเพียงการเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งสภาพแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยส่งเสริมให้ลินดาเนี่ย ได้ออกไปค้นหาตัวเองโดยไม่มีขอบเขตนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่รู้ว่าปรัชญาแห่งการสำรวจและความอยากรู้เหล่านี้เนี่ยมันจะก่อร่างกลายเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับงานในชีวิตของเธอ หลังจบการศึกษานะครับ อาชีพของลินดาเนี่ยก็ได้พาเธอเข้าสู่วงการภาพยนตร์ฮอลลีวูด เธอทำงานเป็นนักแอนิเมชันในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับ มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ใหญ่ๆ และฝึกฝนทักษะทางเทคนิค และช่วงเวลาที่ DreamWorks เป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญเป็นพิเศษกับเธอนะครับ เพราะว่า แอนิเมชันในยุคนั้นเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านจากการวาดด้วยมือแบบดั้งเดิมนะครับไปสู่แพลตฟอร์มดิจิตอล ลินดายอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับและจมดิ่งไปกับเทคโนโลยีล้ำสมัยในยุคนั้น แต่มันก็มีบางอย่างที่มันสูญหายไปนะครับ แม้ว่าเธอจะชอบด้านเทคนิคของงาน ลินดากลับรู้สึกถูกดึงดูดไปทางการสอนนะครับ เธอชอบกระบวนการแตกแนวคิดที่ซับซ้อนให้เป็นบทเรียนง่ายๆ การสอนเนี่ยทำให้เธอได้แบ่งปันความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่สามารถพบได้ในสตูดิโอแอนิเมชัน นั่นเองนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตเธอ ลินดาได้รับตำแหน่งอาจารย์ที่ Art Center College of Design ในพาซาดีนา รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ที่นี่เองเนี่ยเธอต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งแรกในการสอนกราฟิกดีไซน์ในยุคดิจิตอลนะครับ เพราะว่าเครื่องมืออย่าง Photoshop และ Illustrator เนี่ยกำลังกลายเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แต่มันมีทรัพยากรน้อยมากที่จะสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยก็พยายามที่จะตามให้ทันนะครับ และตัวลินดาเองเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เครื่องมือเหล่านี้ผ่านการลองผิดลองถูกนะครับ การขาดแคลนสื่อการเรียนรู้ที่เข้าถึงได้เนี่ย มันทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดนะครับ แต่ว่ามันก็ได้จุดประกายความคิดบางอย่างนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ในการสอนทักษะเหล่านี้ และมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเธอสามารถสร้างแหล่งความรู้ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือมีภูมิหลังอย่างไรก็ตามนะครับ คำถามเหล่านี้เนี่ยได้วนเวียนอยู่ในใจของเธอ ค่อยๆก่อร่างขึ้น ขณะที่เธอดำเนินอาชีพการสอนหนังสืออยู่ในตอนนั้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยความคิดนี้มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เธอคิดว่าคนคนเดียวเนี่ย จะสร้างแหล่งการเรียนรู้ที่ครอบคลุมไปทั้งหมดได้อย่างไรนะครับ และจะทำให้ทุกคนเข้าถึงง่ายๆได้อย่างไร ลินดาเองก็ไม่มีคำตอบทั้งหมดนะครับ แต่เธอมีความมุ่งมั่น เธอเริ่มทดลองสร้างเอกสารประกอบการสอนและคู่มือแบบทีละขั้นตอนสำหรับนักเรียนนะครับ สไตล์การสอนของเธอเนี่ยก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ โฟกัสไปที่การประยุกต์การใช้งานจริง และการแก้ไขปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งนักเรียนชอบมากๆนะครับ และชื่อเสียงเนี่ยก็เริ่มแพร่กระจายออกไป ชื่อเสียงของลินดาในฐานะครูที่สามารถไขปริศนาเครื่องมือที่ซับซ้อนที่สุด มันก็ได้เติบโตขึ้นนะครับ ดึงดูดนักเรียนและโอกาสที่เข้ามาหาเธอมากขึ้น และจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงนะครับ เมื่อลินดาได้เข้าร่วมการประชุมเกี่ยวกับการออกแบบเว็บ มันเป็นยุคแรกเริ่มของอินเทอร์เน็ตนะครับ และความเป็นไปได้เนี่ย มันดูไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เธอได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เห็นนะครับ ลินดาก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับ เธอจะสร้างเว็บไซต์ ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับการสอนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับแบ่งปันความรู้ให้กับโลกนะครับ มันเป็นความคิดที่ทะเยอทะยานมากในตอนนั้นนะครับ แต่ลินดาเนี่ย ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเรื่องความท้าทายอยู่แล้วนะครับ เธอพับแขนเสื้อและลงมือทำทันที วางรากฐานสำหรับสิ่งที่จะกลายเป็น linda.com linda.com เนี่ยเริ่มต้นคล้ายๆกับ Playground สำหรับยุคดิจิตอลนะครับ สถานที่ที่นักเรียนสามารถแสดงผลงานและสำรวจความเป็นไปได้ของกราฟิกดีไซน์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ลินดาก็ตระหนักว่าเว็บไซต์ของเธอสามารถเป็นได้มากกว่านั้นนะครับ ในปี สองพันสอง เนี่ย เธอตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะย้ายการสอนทั้งหมดไปอยู่บนโลกออนไลน์นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าการศึกษาออนไลน์ในยุคนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้จัก ไม่ต้องพูดถึงโมเดลธุรกิจนะครับ ต้องย้อนกลับไปในยุคนั้นจริงๆนะครับ เราจะรู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับ ทุกคนต่างสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเรียนออนไลน์ ในเมื่อทุกคนสามารถเข้าเรียนในชั้นเรียนได้นะครับ แต่ลินดาเนี่ยมองเห็นศักยภาพในอนาคตนะครับ เธอเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าชั้นเรียนได้นะครับ บางคนมีงาน บางคนมีครอบครัว หรืออยู่ไกลเกินไปนะครับ การศึกษาออนไลน์เนี่ยสามารถทำลายอุปสรรคเหล่านี้ได้ การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงการตัดสินใจที่ทำให้เธอก้าวกระโดดเลยนะครับ แต่เป็นความเสี่ยงที่เธอได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เธอลงทุนในการสร้างบทเรียนวิดีโอคุณภาพสูงทำให้แน่ใจว่าเนื้อหาออนไลน์เนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวแทนการเรียนในห้องเรียน แต่เป็นการพัฒนาที่ดีกว่านะครับ บทเรียนที่มันเข้าถึงง่าย น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริงนะครับ ซึ่งไม่นานเนี่ยผู้ชมก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ Lynda.com เนี่ย สุดท้ายมันได้กลายเป็นแพลตฟอร์มหลักสำหรับทุกคนที่ต้องการเรียนรู้กราฟิกดีไซน์ การเขียนโค้ดและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ปัญหาที่นักเรียนของลินดาเผชิญทั้งระยะทางเวลาการเข้าถึง มันได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนความสำเร็จของเธอนะครับ และเมื่อแพลตฟอร์มได้รับความนิยมมากขึ้น linda.com เนี่ยกลายเป็นมากกว่าแค่เครื่องมือสำหรับนักออกแบบกราฟิกนะครับ มันเปลี่ยนเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการศึกษาที่สอนผู้คนนับล้านทั่วโลกในทักษะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาได้นะครับ และในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวก็ถึงจุดสูงสุด เมื่อ LinkedIn เข้าซื้อกิจการ Lynda.com ด้วยมูลค่าที่น่าตกใจถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ลองคิดดูนะครับว่า แนวคิดที่เรียบง่ายเนี่ยมันเกิดจาก passion ล้วนๆนะครับที่ต้องการจะสอนที่ต้องการจะแบ่งปัน มันได้เติบโตเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ใช้ แต่ยังเปลี่ยนเกมของการศึกษาออนไลน์นะครับ ทุกวันนี้เองเนี่ยสิ่งที่เริ่มต้นจาก linda.com ก็ยังคงดำเนินต่อไปในชื่อ LinkedIn Learning นะครับ แพลตฟอร์มที่ยังคงเสริมพลังการเรียนรู้ให้กับผู้คนได้เติบโตผ่านออนไลน์นะครับ ก็ต้องบอกว่าบทเรียนที่ได้รับจากเรื่องราวของลินดาเนี่ยอย่างแรกก็คือให้เริ่มจากเล็กๆแต่คิดใหญ่นะครับ สิ่งที่เริ่มต้นเป็นเครื่องมือในห้องเรียน มันกลายเป็นธุรกิจพันล้านได้นะครับ ทุกไอเดียใหญ่เนี่ยล้วนเริ่มต้นจากจุดเล็กๆทั้งนั้นนะครับ สอง การแก้ปัญหาจริงนะครับลินดาโฟกัสทำให้การศึกษามันเข้าถึงได้ แก้ปัญหาที่สะท้อนไปถึงคนนับล้านนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ สาม ก็คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ การย้ายไปสู่การสอนออนไลน์เนี่ยเป็นก้าวที่กล้าหาญมากๆนะครับ และพิสูจน์ว่ามันเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ สี่ การรักษาความอยากรู้อยากเห็นนะครับ ก็ต้องบอกว่า passion ในเรื่องการที่ต้องการที่จะสำรวจ ต้องการที่จะเรียนรู้ของลินดาเนี่ยมันเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงในการเดินทางของเธอจนประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ เรื่องราวของลินดาเนี่ยมันได้สอนเราเกี่ยวกับพลังของการคิดนอกกรอบนะครับ การท้าทายแนวทางดั้งเดิมเพื่อบรรลุผลลัพธ์ที่มันยอดเยี่ยมนะครับ เธอไม่ได้เดินตามเส้นทางแบบดั้งเดิม แต่ได้สร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมานะครับ ความงามของเรื่องราวนี้ก็คือความเรียบง่ายนะครับ มันเริ่มต้นด้วย passion ที่จะสอนและพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มที่เปลี่ยนแปลงโลก ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะประสบพบเจอนะครับจากจุดเล็กๆมันอาจจะยังดูไม่ยิ่งใหญ่ในตอนนี้นะครับ แต่ให้จำไว้ว่าแม้แต่ลินดาก็เริ่มต้นด้วยเพียงแค่ไอเดียและเว็บไซต์นะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันจะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเมื่อเราได้แบ่งปันและเรื่องราวของลินดาเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้แต่ความฝันที่เรียบง่ายที่สุดเนี่ย มันก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับเมื่อขับเคลื่อนด้วยความหลงใหลและจุดประสงค์ที่มันชัดเจนนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Linda Weinman ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ